สวัสดีครับ มานับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันค่ะครับตั้งแต่กันเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่ง เลขสองครับเลขสองเพื่อนๆนับตามนะเลขสองต่อไปเลขสามเพื่อนๆนับตามนะเลขสาม ต่อไปเลขสี่เพื่อนๆนับตามนะครับเลขสี่ มาเลขห้าครับเลขห้า ต่อไปครับเพื่อนๆเลขหกครับเลขหก ต่อไปเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดอ่ะพูดตามนะครับเลขเจ็ด ต่อไปอ้าวเลขแปดหายเก้ากับสิบเพื่อนๆอย่าลืมนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะครับบาย สวัสดีครับมานับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันค่ะครับตั้งแต่กันเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่ง เลขสองครับเลขสองเพื่อนๆนับตามนะเลขสองต่อไปเลขสามเพื่อนๆนับตามนะเลขสาม ต่อไปเลขสี่เพื่อนๆนับตามนะครับเลขสี่ มาเลขห้าครับเลขห้า ต่อไปครับเพื่อนๆเลขหกครับเลขหก ต่อไปเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดอ่ะพูดตามนะครับเลขเจ็ด ต่อไปอ้าวเลขแปดหายเก้ากับสิบเพื่อนๆอย่าลืมนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะครับบาย สวัสดีครับมานับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันค่ะครับตั้งแต่กันเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่ง เลขสองครับเลขสองเพื่อนๆนับตามนะเลขสองต่อไปเลขสามเพื่อนๆนับตามนะเลขสาม ต่อไปเลขสี่เพื่อนๆนับตามนะครับเลขสี่ มาเลขห้าครับเลขห้า ต่อไปครับเพื่อนๆเลขหกครับเลขหก ต่อไปเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดอ่ะพูดตามนะครับเลขเจ็ด ต่อไปอ้าวเลขแปดหายเก้ากับสิบเพื่อนๆอย่าลืมนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะครับบาย สวัสดีครับมานับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันค่ะครับตั้งแต่กันเลขหนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่ง เลขสองครับเลขสองเพื่อนๆนับตามนะเลขสองต่อไปเลขสามเพื่อนๆนับตามนะเลขสาม ต่อไปเลขสี่เพื่อนๆนับตามนะครับเลขสี่ มาเลขห้าครับเลขห้า ต่อไปครับเพื่อนๆเลขหกครับ เลขหก ต่อไปเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดอ่ะพูดตามนะครับ เลขเจ็ด ต่อไป อ้าว เลขแปดหาย เก้ากับสิบเพื่อนๆอย่าลืมนับเลขหนึ่งถึงเลขสิบกันนะครับบาย